ทักทายครับเพื่อนๆ ผมโป้ยนะครับ Number8 Snap ครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับรถซิ่งนะครับ แล้วชอบถ่ายรูปนะครับ แปลว่าเราชอบเหมือนกันเลยครับ ฝากกด Subscribe YouTube กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้สักนิดนะครับ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ เวลาอัปเดตคลิปใหม่ๆ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาอยู่ในโปรแกรม Lightroom อีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่วันนี้จะไม่เหมือนวันอื่นนะครับ รอบที่แล้วผมทำคลิปสอนการคุมโทนนะครับวิดีโอนะครับ ก็มีการคุมโทนวิดีโอกันนะครับ คุมสีต่างๆนานานะครับ แต่ว่ารอบที่แล้วผมทำใน Premiere Pro นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งวิดีโอแต่งสีวิดีโอนะครับใน Lightroom กันบ้างนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเจ้า Lightroom เนี่ยนอกจากทำการแต่งภาพแล้วเนี่ยมันยังแต่งวิดีโอได้ด้วยนะครับ การตกแต่งสีใน Lightroom นะครับต้องบอกเลยว่ามันก็เหมือนการเราแต่งภาพภาพหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะแต่งเนี่ยเหมือนแต่งภาพเลยนะครับ แต่ว่าจะได้โทนวิดีโอไปสีในแบบที่เราแต่งภาพนั่นเองนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับทำประมาณ 1-2 ขั้นตอนก็สามารถที่จะแต่งสีคุมโทนวิดีโอเสร็จในโปรแกรม Lightroom ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆ Import วิดีโอเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผม Import วิดีโอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่หน้า Library หน้าแรกนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับพอเรา Import วิดีโอเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกสักช่วงหนึ่งของวิดีโอนะครับที่เราต้องการจะเอามาทำการปรับสีตกแต่งนะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นช่วงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆจัดการเลือกช่วงที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆเลือกช่วงที่ต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้ครับ อยู่ข้างๆตรงเวลานั่นเองครับ ให้กด capture frame นะครับ พอเรากด capture frame เสร็จนะครับ มันก็จะเด้งภาพขึ้นมาข้างๆนะครับ เป็นภาพที่เราทำการแคปไว้นั่นเองครับอาจจะเป็นภาพเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นวิดีโอนะครับ ทีนี้เราต้องทำการตกแต่งภาพนี้นะครับ ถ้าเราแต่งภาพนี้แบบไหนวิดีโอก็จะออกเป็นแบบนั้นนั่นเองครับ ทีนี้ก็ทำการแต่งภาพครับมาที่ Develop ได้เลยครับ เหมือนการแต่งรูปทั่วๆไปครับ ปรับตามต้องการนะครับ เดี๋ยวผมภาพนี้ผมจะปรับให้วิดีโอผมมัน dark dark มืดๆสักนิดนึง ผมก็จะปรับ Exposure ลงมาก่อนเลยครับ ปรับ Contrast มาทางขวานะครับ แล้วก็เพิ่มไฮไลท์ขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็ดัน Shadow มาทางซ้ายเล็กน้อยครับ ปรับ Texture มาขวาครับ ปรับ Clarity มาขวานะครับ แล้วก็ Saturation มาขวาเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ สมมุติผมแต่งรูปประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็แต่งตามที่ชอบได้เลยนะครับ พอเราแต่งรูปเสร็จแล้วนะครับ ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อ Library นะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่ามีตัววิดีโอ 1 อัน แล้วก็ตัวรูปที่เราแต่งเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เรากด Ctrl นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ คุมทั้งหมดนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ด้านขวานะครับ จะเขียนว่า Sync Setting นะครับ ให้กดตรงปุ่ม Sync Setting ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าต้องการ sync อะไรบ้างนะครับ ก็คือมันเป็นการ sync วิดีโอกับรูปนั่นเองครับ ก็ติ๊กถูกไว้ แล้วพอเรากด sync ปุ๊บ มันก็จะเป็นการ sync เข้าด้วยกัน มันจะปรับวิดีโอเราให้เป็นสีเหมือนรูปนะครับ เป็นเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ได้วิดีโอนะครับที่มีสีเหมือนกับในรูปที่ตกแต่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีติดนิดนึงตรงหัวข้อ Sync Setting เมื่อกี้นะครับผมกดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้นะครับบางค่ามันจะมาไม่ได้นะครับ เช่น Highlight Shadow นะครับ Texture Clarity นะครับ ค่าพวกนี้มันจะไม่สามารถที่จะมาได้นะครับ ก็จะได้แค่ประมาณที่เขาติ๊กถูกไว้ให้นั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการคุมโทนวิดีโอด้วย Lightroom นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากคุมโทนวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆเกี่ยวกับการคุมโทนวิดีโอนะครับในโปรแกรม Adobe Lightroom นะครับ ผมโป้นเอ็กซ์ Snap ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ